สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบหก แอดมินให้อยู่ที่ สาม กับ ห้า สำหรับแนวทางนะครับผมในรอบเฉพาะกิจ มา หนึ่งห้าห้าหนึ่ง นะครับผม สำหรับในรอบ ปกติสายวิ่งสายรูดมา ห้าศูนย์ นะครับผม ในรอบ วี ไอ พี มา สองสอง สายวิ่งสายรูด เก้าห้า นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบหก ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่ ศูนย์ กับ แปด ศูนย์ มี ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก แล้วก็ ศูนย์ เจ็ด สำหรับ แปด นะครับผม แปด มี แปด หนึ่ง แปด สอง นะครับผม แปด สอง แปด สาม แปดสี่ แปดห้า และก็แปดหก สำหรับตัวกันนะครับผม สามห้า เบิ้ลศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สี่สี่ ห้าห้า และก็แปดแปด สำหรับสามตัวนะครับผม ห้าศูนย์สอง เจ็ดศูนย์ห้า ศูนย์แปดสอง แล้วก็สี่แปดหก เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ